นี่ครับผมจุดจบเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วครับผมนี่ไตรที่นายอุนายครับนี่นี่ไอ้น้องติดบ้านไอ้น้องบ้านคืออ่างอยู่แต่ไตรกลางอยู่อ่างละมุมเลยนู่นอ่างหัวหมูอันนี้ก็กลุ่มหนังไตรบัด
ไปจ้าอีกครับ
โอเคเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันว่าจะได้เมนูอะไร
เฮ้ยพี่เลยเจอ
นะครับวันนี้ฝากคลิปเอาไหม ฝากกดติดตามหน่อยไหม
ฝากกดติดตามครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
เออสวัสดี
กด subscribe
โอ้ยติด
ฝากกดติดตามอย่างน้อยเจดีนะโอ้ยเต้นเต้นตลอดทั้งนั้นเต้นตัวไทยคลิปไทยคลิปโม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 
สวัสดีครับผมเมลบอบโอนทุกคนทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะเจเดียนายโอเซาะกราวบุรีรัมย์นะครับวันนี้จะพาทุกคนทุกท่านนะครับเมลบอบโอนมาดูบรรยากาศในยามเย็นๆหรือช่วงละเงยละเงยบัดนี้ คนก็ไม่กี่เจ้าหมูจับไตรบัดกินเอามารั่วเสด็จตวง ตวงเมียนบัดเลยบัดจับไตรไตรวิสันโลนี่เนื้อมือไตรสั้นมุนนายโอนน้องเนื้อไปจ่อมือกดก็ไม่กี่สายตึก สายไตรนี่ นี่กินนี่นี่จับบานไตรบานกระเจ้าบานขยาวมัด เออแต่ไงนี่อนายโอ้น้องลงทุนจอตัวกรอมได้แค่นี้ไง เออจอตัวสไลจอตัวมืออ้อยคืนทานน้องพ่อบานไตรจับน้องกี่ร้อย อ่ะ แต่เนี่ยตัวมือพงเด็กๆกี่สายไตรบัดนู่นนู่นเคยดิ
នៅទេទៅច្រើនឡា
ยี่เดี๋ยวนี้เปิดมุกเลย กี่น้องสายไตรอ่ะจำมือพงกี้เองเองเองมีหน้าที่จำมือบัดจำมือกี่น้อง รูไตรบานร้อย ก็เป็นยังไงเดี๋ยวไปรอชมนะบัดเนอะเป็นความกำลังใจโอ้ยเด็กๆพังนี่
นี่ครับ ปลาดุก
แล้วเจอกันนะครับ น้าไตร น้ามือสั้น ตอนนี้เราต้องเดินระวังเอาเจ้าไม่รู้ ระวังระวังเตะจับมาดิ น้าไตรมัน
นี่
วัวขี้เตะ สนาม
ทองยางเลย
เออหน้าทำงานติดบุติด
ทองยางสีม้วนมันดิ่ง
อ๋ออ่ะซ้ายซ้าย อู้เนี่ยกระเจ้ากระเจ้าแม่มนี่กระเจ้าตุผัด
ยอง
เออขยอง หน้าขยองกี่ทมละ
นี่ครู
เออบานที่ได้สนามสนามอ่ะหรือต่อติด
โอ้โห
เออ
เลย
แต่ไกลเอานี่นี่แต่ไกลเอา อ่าหรือต่อหรือต่อหรือต่อสนามสนาม
ครูบานบัตรมาตู
นี่ นี่ก็จะบานทีนี่ก็
เยี่ย
<laughs> ว้ามาแล้ววะ
กันเลยครู
โอ้ สนามสนาม เออขยองเจริญเถอะ
หยองว่ะ
บาทตอนนี้นะอุ้นก็จมมุกกระนองสระเฮ้ยตอนนี้ก็ได้หอยนะครับได้แล้วหนึ่งกำนะครับเดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหหอยเยอะจริง
แต่ แต่น้องยศไรตุเลยสัน
เออนี่ครับผม หอยเยอะมากครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอาทำเมนูอะไรค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้ได้หอยครับนี่หอยเยอะมากนะครับเดี๋ยวเอาไปต้มเอาไปลวกเอาไปแล้วแต่จะทำนะครับ ตอนนี้เรามาเก็บหอยก่อนนะครับส่วนปลาก็ เดี๋ยวให้น้องๆจับนะครับ โอ้สนามเตอร์นี่คือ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  นี่วัด นี่ เฮ้ยไตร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 เห็นไตรแล้วครับ นาเวียมันตัวตราปะ นี่ โอ้ยดัดเองหมดเลยอ่ะ ดัดหมดเลยบัดเดี๋ยวเราต้องเอามันให้ได้นี่ เวีย เดี๋ยวมันยังกัดทมชนิดใช่ นี่บานปีตูเลยฮะ <laughs> น่าโมโน ปลาเยอะจริงครับปลาเยอะจริงเราเก็บไปเรื่อยครับ นี่เอาโยนไว้ข้างบนเห็นไหมหนึ่ง แต่ละแต่แต่แต่ละแต่แต่นะ
อายุอายุ น่ะ แน่
เดี๋ยวหาไปเรื่อยก่อนนะครับผมว่าเราจะได้หอยเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับผมเลิกให้บัดนี้ บานขยองกระเจ้าพอจะอยู่ตัวมาพัดบัตร ดูซี่เงี้ยบัตรบรรยากาศสกราวบานเองอันนี้ แต่ตัวเลี้ยงสั้นแต่พี่บานเจริญนะตัวเลี้ยงสั้นเป็ดบัตรเลี้ยงตราวะ รูบานเลี้ยงสั้น ไตรบางคนก็ไม่ เลย บานพอจะสนามบัตรก็ไม่เรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ออกมาบานกระเจ้า บานคนแต่ไกลดาเราไปบนดับตูในกระบานเตรียมตุแต่จำมือถามาเจรนาตัวเลี้ยงสั้นเป็ด ตอนนี้ก็เลี้ยงรุ่ยไตรบัตรนี่ บานแต่ไกลดาวดับจึงตัวละมั่วมัดเอ็ดเอง ในกระบานขยองตัวเรามาบุกตีจรวบัด ละมุมเลย ละมุมละมุมละมุม พอแต่บานสี่บานเจาะเด็กตะกี้ไอ้ นี่ตอนนี้ก็เมงเด็กๆกี่กำลัง โอ้ มือลง อาทิวเอ้ยเธอจ้า โอ้ระดมระ เออ นี่บัด ปลาที่ได้วันนี้ครับก็ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวได้ปลาดุกสองสามตัวแล้วก็ได้ปลาหมอประมาณ สิบตัวนะครับก็ทำไว้ย่างกินแบบกระเดากระเดาก็อร่อยนะเดี๋ยวคลิปส่วนย่างกินนี่ค่อยว่ากันส่วนจะทำเมนูอะไรกินเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันอีกทีนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอน้องๆก่อนว่าเขาจะเอาปลาไหม นะครับปลานี่ได้นิดเดียวครับผม ผมนี่เน้นเก็บขยองครับเน้นเก็บขยองเอาไป ลวกกินนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวรอดูน้องๆก่อนว่าจะยังไงนะครับ นี่ครับผมทีมงาน ตอนนี้ก็ นี่ครับ ปลานะครับ นอจะไตรเด็ดนู่นตุ้ยน้ำอยู่มพอง
อยู่มั้ย โอ้ยอยู่ไหน
เออเมียรายุนมันดะทองมันอยู่ตุอังซีลิงลิงเงย
อยู่มั้ยอยู่
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับ ใจจริงไม่ได้จะมาหาปลาหาอะไรครับจะมาแทงปลาไหล <laughs> บานไตรร้อยในพิษวังร้อยสรานี่พิษวัง
วางเจ๊ว่ะ
ฮะ สนามร้อย อ่าสนาม ปนปนกีฬาสนามไหมไทยจ้าอ่ะจะมือสนามขนาดละ อ่ะที่นี่สนามสนามที่อยู่ที่เนื้อสัน
โอเค
นี่บัด บานร้อย สนามร้อยสนามอยู่ตัวเลี้ยงสันอยู่ตัวเลี้ยงสัน อันนั้นมือแต่สนามร้อยปูกระดาลิน ว่าเอิดมือตี <laughs> นี่ครับผมจุดจบเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วครับผมนี่ไตรที่นายอุ่นนายครับนี่นี่ไอ้น้องติดบ้านไอ้น้องบ้านคืออังอยู่แต่ไตรกลางอยู่อ่างละมุมเลยนู่นอ่างหัวหมูอันนี้ก็กลุ่มหนังไตรบัด
ไปจ้าอีกครับ
โอเคเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันว่าจะได้เมนูอะไร
เฮ้ยพี่เลยเจอ
นะครับวันนี้ฝากคลิปเอาไหม ฝากกดติดตามหน่อยไหม
ฝากกดติดตามครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
เออสวัสดี
กด subscribe
โอ้ยติด
ดี
โอ้มันดีจับัดอ่ะไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย